แมลงภู่คำเรียกได้ว่าเป็นที่เลื่องลือในด้านพุทธคุณหลายประการ เช่นเสริมโชคลาภความมั่นคงทำให้การค้าขายรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมา เสริมเสน่ห์ เมตตามหานิยม ป้องกันภัยจากมนต์ดำและสิ่งอัปมงคล เตือนภัยล่วงหน้า หากมีอันตรายกำลังจะเกิดขึ้น แมลงภู่คำจะส่งสัญญาณให้เจ้าของรู้ล่วงหน้าครับ โดยทั่วไปแล้วแมลงภู่คำเนี่ยสร้างจากไม้ณปัจจุบันเนี่ยพ่อได้สร้างรุ่นแรกทำเป็นโลหะ
ทำโลหะ
พุทธคุณจะเหมือนกันไหมครับพ่อ
เหมือนถ้าศาสตร์ตามตำราจริงๆคือสร้างจากไม้ดุมเกวียนแต่ทีนี้ถ้าทำจากดุมเกวียนเราก็จะแกะได้จำนวนจำกัดไม่เพียงพอต่อความต้องการบูชาของญาติโยมและที่ที่มันจำกัดมากที่สุดของแมงภู่นี่ก็คือเลิกในการบรรจุมวลสารหรือเข้าประหลอดเข้าไปในตัวเดือนหนึ่งไม่มีก็มีเดือนหนึ่งมีครั้งเดียวและมีระยะเวลาอยู่แค่ชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ยถ้าจะทำไม้นี่คงไม่ได้ร่วมบุญกันทีนี้พระอาจารย์ก็เลยมาพิจารณาตามเหตุปัจจัยแล้วก็ตอบถามครูบาอาจารย์ว่าถ้าทำเป็นโลหะแล้วนี่เราเอามวลสารที่เกี่ยวเนื่องกับแมงภู่เนี่ยอาจบอกว่า5ปะหรือ12ปะที่เป็นตัวยาการหล่อเนี่ยต้องหล่อโดยชนวนที่เกี่ยวเนื่องกับแมงภู่หนึ่งคือเข็มอัคคียธาตุหรือสิ่งที่เป็นองค์ประกอบหนึ่งในของแมงภู่ที่ครูบาอาจารย์ท่านสืบปฏิบัติกันมา
ครับ
ก็เลยเนื้อต่างๆนานาที่หล่อเนี่ยเอาอัคคียธาตุผสมลงไปเพื่อไม่ให้ทิ้งตำรา2แล้วต้องบรรจุเพราะว่าส่วนใหญ่คือถ้าไปออกเป็นโลหะแล้วเขาจะไม่บรรจุเพราะว่ามันยุ่งยากแต่พระอาจารย์ทำด้วยความตั้งใจจริงๆว่าต้องบรรจุแล้วก็บรรจุมวลสารยาว่านยาเข้าไปทุกตัวอันนี้คือไม่ให้ทิ้งตำรา